รักจังเลย
นะครับพี่น้องที่มาร่วมงาน
ไม่รู้ต้นอะไรสักต้นอะไรก็ไม่รู้
นะเอามา
เอาต้นอะไรดีล่ะ
นั่งตามโต๊ะได้นะครับ
ต้นนี้ดีนี่
อ่าแล้วก็หลังจากนั้นก็ให้
ปีกผีเสื้อ อันนี้ปีกผีเสื้อ
พี่น้องนะครับ
ปีก
อันนี้จะเล็ก
ได้
ผีเสื้อ
ดูจะมีดอก
มาตัก
อ๋อปีกผีเสื้อ
อาหารนะครับ
อันนี้คืออะไรคะ
รับประทานอิ่มกันได้เลยเพราะว่าอาหารที่
อันนี้เฟิร์นข้าหลวง
เฟิร์นข้าหลวงค่ะ
ได้
ต้นไม้นะ
อันนี้
อ่า
อันนี้สร้อยเงินสร้อยทอง
ดูแลในวันนี้ นะครับเป็น
สร้อยเงินสร้อยทองชื่อเพราะจังเลย
อาหารแบบบุฟเฟ่ต์ก็คือ
อ๋อมี
อันนี้แพทอง
บริการด้วยตัวเองนะฮะ
คะ
แพทอง
อ่าดังนั้น
แพทอง
อาจจะไม่มีอ่า
เอาอะไรดีอะ
เจ้า
เอาเลย
อันนี้เฟิร์นอะไรนะ
หน้าที่หรือว่าทีมงานไปเสิร์ฟตามโต๊ะนะฮะ
เอาอะไรเฟิร์นเทพนมอันนี้เฟิร์นเทพนมค่ะ
เฟิร์นเทพนม
อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้พี่น้องนั้นได้ทานกันอย่างเต็มที่แล้วก็ได้
อันนี้ดีกว่าเนาะและอันนี้ราคาอะไรอะไร
อันนี้พวงไข่มุกค่ะ
เลือกทานอาหารกันหลากหลายนะครับมีหลากหลาย
พวงไข่มุกเอาพวงไข่มุก
มีทั้งอาหารคาวหวานนะฮะ
อันเนี้ยทน อันเนี้ยทน มันอยู่นาน
ค่ะเฟิร์นข้าหลวง
อ่าแล้วก็
อันไหน อันไหนทนสุดคะ
น้ำ
เฟิร์นข้าหลวง
นะฮะอ่าน้ำ
เนี่ยเป็นก้าหลวงนะ
เหรอ
เย็นๆนะครับเป็นน้ำ
อ่าอันนี้ก็แล้วหยิบ
อ๋อ
ผล
ง่าย
ไม่พี่อันเนี้ยของ
ไม้นะฮะ
แต่อันนี้จะ
เขาเป็นอันนี้ของ
น้ำส้มน้ำ
มีอันนี้จะมีดอก
เขาเป็นขมวดดี
ลำไย นะฮะแล้วก็
อันนี้จะมีดอก
จะมีดอกเหรอ
มี
ดอกจะ
คะ
ผลไม้
เหมือนปีกผีเสื้อสี
นะ
ปีก
ม่วง
ฮะ
ผีเสื้อ
อ่ามะม่วงอ่าพริกเกลือแล้วก็
เอาปีกผีเสื้อกันแล้วกันค่ะ
ๆอันนี้อันนี้เหมือน
ส้มพริกเกลือ
ใส่
ผักชี
นะฮะไว้
ตัวนี้เนาะ
เฟิร์นเทพนม
อ่า
อันนี้
ค่ะ
ให้พี่น้องได้ทานกันเพื่อ
อ่าปีกเออ ปีกผีเสื้อค่ะ
อ่าคลายอ่าความ
อืม ถ่ายคลิป.